เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะแต่ว่าวันนี้จะมา เอ่อให้ดูอะไรบางอย่างนะอ่ะของมาพอดีละอ่ะ ทุกคนทุกคนเห็นถือกรรไกรมาไหมรู้ใช่ไหมว่าจะเอามาทำอะไร มาแทงมึงไม่ใช่ไม่ใช่หยอกเล่นหยอกเล่น อ่ะ สำหรับใครก็ตามนะที่ติดตามผมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะก็จะรู้จักกับไอ้จอยตัวนี้นะใช่ผมไว้ใช้เล่นเกม Farming Simulator นะแล้วตอนนั้นก็ทำคนเหนือแคสเกมอยู่แต่ตอนนี้ก็เลิกไปแล้วนะอ่ะ และพอเลิกปุ๊บเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เล่นนะไม่เล่นเกมอะไรแนวนี้นะ เราก็จะเล่นนั่นแหละแต่เรามาแนวใหม่แล้วไง อ่ะทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าไอ้จอยบ้านี่มีไว้ทำอะไรนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่ามา เหี้ยเก้าอี้แบงบังด้วยสัตว์ เออ มาเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะทุกคนนะนี่ นี่ดูคนหล่อนะ ชิบ นี่อุ้ย โอ้ย นี่นะทุกคนนะแล้วขอกางปีกมันออกมาก่อน อ่ะ ระวังแตกไม่ใช่ระวังแตกดีนะ ดีนะที่พี่ให้ป้องกันมาอย่างดีนะ บอกให้ระวังแตกซะด้วยนี่เอา ชึบ นี่รู้ไหมคืออะไร ทุกคนนะรู้ไหมครับว่านี่คืออะไร เพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยไม่ใช่ ตัวที่ไม่ให้มันหล่นนะ อ่านี่นะ อ่า อืม แบบนะ นี่ไงถุงไม่ต้องแกะ นี่รู้ไหมคืออะไรนี่ นี่ไง นี่จีด ใช่มีไว้ขับเครื่องบินแต่กูไม่ได้เอามาขับเครื่องบินเว้ย อย่างกูน่าจะขับเครื่องบินนี่ เอาไว้ขับอะไรที่มันดูแบบใกล้ๆบ้านเรามากกว่านั้นดีวะ อ่ะ ไม่เป็นไร แป๊บนะ อ่ะ แต่ว่า ถามว่าเราทิ้ง Farming ไหมก็ ก็ยังมีนะ Farming Simulator แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ไปแตะเท่าไหร่เพราะ กูขี้เกียจลง mod แล้วถ้ากูจะเล่นออนไลน์ขึ้นมากูก็ต้องเอา mod ให้เพื่อนอีกไอ้เหี้ยไม่เอาละไอ้สัส แต่ก็อาจจะมาเล่นคนเดียวบ้างก็ก็อาจจะไม่ได้ลงช่องลงอะไรหรอกเพราะ ไอ้คอนเทนต์ Farming มันก็ตันแล้วไงเราอาจจะไปขุดเล่นขุดอะไรไลฟ์สดอะไรประมาณนี้นะ เออ อ่ะ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า นี่ไงเอากล่องอันต่อไปไว้นี่ นี่ นี่ทุกคนนี่เอามาขับแมคโครนะนี่ อันนี้ดึงขึ้นอันนี้ปุ่มเหี้ยอะไรนี่ ยังไม่ได้เลยนี่เหี้ยแล้วกูจะเอาใช้กับเกมอะไรวะ Farming ไงทุกคนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เอาไว้ทีหลังกันแล้วกัน